ถ้าจะบอกว่า เอ็ม จี สาม เป็นหนึ่งในรถยนต์คู่บุญของ เอ็ม จี ในประเทศไทยนะครับ คำพูดนี้ไม่เกินไปเลยนะ เพราะว่านี่คือรถยนต์รุ่นแรกและรุ่นเดียวที่มีการทำตลาดมาแล้ว สาม เจเนอเรชัน นะครับ เรียกว่าตั้งแต่เปิดบริษัทมาไม่นานจนถึงปัจจุบันที่ เอ็ม จี มีอายุการทำงานในประเทศไทยมาประมาณ หนึ่ง ทศวรรษนิดๆเนี่ย พวกเขาทำตลาด เอ็ม จี สาม มาโดยตลอดและไม่เคยหยุดทำตลาดพวกมันเลยนะครับ ผ่านร้อนผ่านหนาวตั้งแต่ยุคเกียร์ประหลาด มาเป็นยุคหน้าตาโฉบเฉี่ยวและมากับรุ่นล่าสุดนะครับ วันนี้ Move ยี่สิบสี่ BanGkoK นะครับ อยู่กับ เอ็ม จี สาม Hybrid Plus นะครับ รถยนต์ B Segment นะครับ ซึ่งมาพร้อมเครื่องยนต์ไฮบริดรุ่นใหม่ ซึ่งทาง เอ็ม จี เคลมว่าน่าใช้งานมากขึ้น แรงที่สุดในคลาส กว้างที่สุดในคลาส และประหยัดน้ำมันในตัวเลขที่น่าสนใจ วันนี้มาลองกันดูครับว่ามันทำได้จริงอย่างที่พูดหรือเปล่า และรถคันนี้มีความดีงามน่าใช้งานขนาดไหน ตามมาเลยครับ ด้วยการที่เจ้า เอ็ม จี สาม เนี่ยนะครับ เป็นรถยนต์ที่เป็น global model นะครับ ทำให้รถคันนี้ถูกวางจำหน่ายไปทั่วโลก เอ็ม จี ก็เลยมีการออกแบบรถนะครับ แล้วก็ใส่เทคโนโลยีที่ทำให้ตัวรถเนี่ยมีความโดดเด่นมากขึ้น เพราะหนึ่งในตลาดหลักของรถคันนี้ก็คือตลาดยุโรปนะครับ ถ้าคุณมองที่ดีไซน์ด้านหน้าของตัวรถเนี่ย มันจะมีการเล่นเส้นสายและมิติของการออกแบบตัวถังเนี่ยที่ค่อนข้างจะมากกว่ารถรุ่นอื่นๆนิดนึงนะครับ ตัวโลโก้ เอ็ม จี ขนาดใหญ่ยังติดอยู่ด้านหน้า และคุณจะเห็นมัดกล้ามของตัวรถเนี่ยนะครับ ทั้งบนฝากระโปรง และก็ด้านข้างเนี่ยอย่างค่อนข้างจะชัดเจน ชุดไฟหน้านะครับ เป็นไฟหน้า แอล อี ดี Projector ซึ่งมาพร้อมระบบเปิดไฟสูงอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เปิดปิดไฟแบบอัตโนมัติด้วย เรียกว่าให้มาอย่างครบครันนะครับ ใต้โลโก้ก็จะเป็นตำแหน่งของกล้องนะครับ ซึ่งเป็นกล้องหน้าสำหรับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ตัวรถเนี่ยจะถูกออกแบบมาด้วยการเน้นสีที่ตัดกันอย่างลงตัวนะครับ อย่างสีที่เรามาเป็นสีฟ้าเนี่ยก็จะตัดกับตัวถังที่เป็นสีดำมัน แล้วก็ชุดแต่งที่เป็นสีดำด้านทางด้านล่าง อันเนี้ยเป็นของรุ่น X ซึ่งเป็นรุ่นท็อปนะครับ เรียกว่าดีไซน์การออกแบบเนี่ยดูโฉบเฉี่ยวมากเลย หากคุณมามองที่ด้านข้าง คุณจะเห็นเลยว่ามิติของตัวรถในการออกแบบเนี่ยมีการเล่นเส้นสายแล้วก็มัดกล้ามของตัวรถเนี่ยที่ค่อนข้างมากเลยนะครับสำหรับเจ้า เอ็ม จี สาม คันนี้ครับหากคุณมามองที่ด้านข้างของตัวรถนะครับ สิ่งที่คุณจะเห็นก็คือไอ้เจ้ามัดก้ามแล้วก็เส้นสายที่ผมพูดเมื่อกี้ทางด้านหน้าเนี่ยมันถูกส่งมาด้านข้างหมดเลยนะครับ มันทำให้ตัวรถด้านข้างเนี่ยก็ดูมีมิติ แล้วก็ดูมีความชัดเจน มีการเล่นในส่วนของเส้นสาย แล้วก็จุดต่างๆของตัวรถเนี่ยที่ทำให้ตัวรถเนี่ยพอมองมาแล้วมีความโดดเด่นมากขึ้น ดูมีความลื่นไหลในตัวรถมากขึ้น ตัวยางที่ให้มาเนี่ยครับจะเป็นยางขอบ สิบหก นิ้วนะครับ หนึ่งเเก้าห้า ห้าห้า สิบหก ยางติดรถเนี่ยจะเป็นยี่ห้อ Lancaster ดีไม่ดีเดี๋ยวค่อยคุยกันนะเรื่องยางนะครับ กระจกมองข้างมีกล้องสามร้อยหกสิบองศามาให้ และในส่วนของ ground clearance นะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดมิลลิเมตรนะครับ เรียกว่ามากพอที่จะให้ลุยผ่านถนนแย่ๆไปได้นะ แต่ว่าอาจจะไม่เหมาะที่จะไปลุยหนักๆนะครับ ตัวรถเนี่ยจะมีลักษณะท้ายลาดลงเล็กน้อยนะครับ ความสูงของตัวรถเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นิดๆนะครับ ก็เรียกว่ามีขนาดที่เพียงพอ แต่ผมชอบดีไซน์การออกแบบนะ คุณจะเห็นว่าตรงเสา A เนี่ยมันจะถูกเชิดขึ้นมาค่อนข้างสูงเลย ทำให้มันง่ายเวลาเราจะเข้าไปในห้องโดยสารเนี่ยมันจะมีพื้นที่การเข้าห้องโดยสารที่ค่อนข้างดีเลย คือยกขึ้นมาสูงแล้วเราเข้าออกได้ง่าย อันเนี้ยรวมถึงห้องโดยสารตอนหลังนะครับ อาจจะต้องก้มหัวเยอะนิดนึง แต่ว่าไม่ได้แย่นะครับ เรียกว่าเข้าออกตัวรถเนี่ยได้อย่างสบายเลยขณะที่ด้านท้ายของตัวรถนะครับ ก็จะเป็นดีไซน์ที่ถูกส่งต่อมาจากด้านหน้านะครับ ชุดไฟที่มีดีไซน์ลักษณะใกล้เคียงกันนะครับ มีสปอยเลอร์นะครับ พร้อมไฟเบรกด้วยสามติดตั้งมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ให้ที่ปัดน้ำฝนหลังมาให้นะครับ อันเนี้ยถือว่าจัดเต็มมาให้แบบไม่กักนะ อันนี้สำหรับ เอ็ม จี ถือว่าโอเคเลยนะ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพวกแบบแบตเล็กๆน้อยๆซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของเขาแหละนะครับ ตัว Biz Dynamic ยังให้มาอยู่นะ ตัว Hybrid Plus ยังให้มาอยู่จริงๆ เอ็ม จี ก็บอกว่ารถคันนี้ได้รับการออกแบบได้รับการตรวจสอบ แล้วก็รับการ tuning นะครับมาจากยุโรปเหมือนกันนะทำให้ได้ feeling การขับขี่ที่ดีมาก แต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้นเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในครับว่าน่าใช้งานขนาดไหน เข้ามาที่ห้องเก็บสัมภาระก่อนนะครับ เปิดมาเนี่ยด้วยความที่เป็น Eco Car ไซส์เล็ก เรียกว่าเป็น Eco Car เป็น B segment แล้วกันนะครับ ตัว trunk สำหรับเก็บสัมภาระเนี่ยนะครับ ก็คือถ้าเกิดไม่พับเบาะนะ จะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสาม ลิตร อาจจะไม่ได้ใหญ่โตมาก ไม่ได้แบบมีพื้นที่เก็บกระเป๋าอะไรใบใหญ่ๆเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่าก็ให้ในส่วนของช่องเก็บสัมภาระด้านล่างเนี่ยมาอย่างลงตัวนะ มีในส่วนของชุดซ่อมยางมาให้นะครับ แล้วก็มีช่องที่เราสามารถเก็บของได้เนี่ยอีกนิดนึง อันเนี้ยเฮ้ยผมว่าเป็นการ manage ที่ดี แล้วถ้าเกิดคุณพับเบาะลงไปนะครับ ซึ่ง มันก็สามารถพับได้นะ ด้วยการ ถอดออกมาตรงนี้นะครับ จะเห็นว่ามันจะมีตัวที่เราสามารถพับเบาะลงไปได้แบบ หกสิบ สี่สิบ นะครับ ขอโทษทีเผอิญผมปรับเบาะอันนั้นออกมาส่วนหนึ่ง ถ้าพับเบาะอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะได้พื้นที่ของการเก็บสัมภาระเพิ่มมาเป็น หนึ่งพันสามสิบเจ็ด ลิตรนะครับ ถ้าพับอย่างเงี้ยกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ใส่ได้แน่นอนนะ แต่ว่าคุณก็จะเห็นว่าพอพับไปปุ๊บเนี่ยพื้นที่ในการเก็บเบาะมันไม่เรียบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมีผลถ้าคุณต้องการจะขนสัมภาระแล้วต้องการพื้นที่เป็นแบบ flat deck อย่างเงี้ยนะครับ มันก็อาจจะใช้งานได้ไม่ดีเท่าไหร่นะสำหรับคันนี้แต่สำหรับผมเนี่ยผมถือว่าโอเคเลยเก็บสามารถเก็บสัมภาระชิ้นใหญ่ได้ ปัญหาเดียวก็คือ ถ้าเกิดพับเบาะไปแล้วไอ้แผ่นเนี้ยไม่มีที่เก็บนะครับ ต้องถอดออกไปเลยนะ อันเนี้ยต้องพิจารณากันด้วยนะครับสำหรับเรื่องนี้ครับ ห้องโดยสารตอนหลังนะครับ ถูกออกแบบมาให้สามารถนั่งได้เลยนะครับ อันเนี้ยเป็นตำแหน่งเบาะที่ผมขับมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าถ้าคุณเข้ามานั่งเนี่ยนะครับ สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เนื้อย้ำอีกรอบ headroom เหลือนิดเดียวเองเนี่ยที่ผมบอกว่าตัวรถเนี่ยมันถูกออกแบบมาให้ท้ายลาดนิดนึง เพราะนั้น headroom จะเหลือไม่เยอะ ถ้าสูงสัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ขึ้นไปเนี่ยหัวเริ่มชนละนะครับ แต่ขณะที่ legroom เหลือสบายๆเลยนะครับ อันเนี้ยดีมากๆนะครับ จุดที่ดีมากๆสำหรับ เอ็ม จี สาม คือมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีในส่วนของช่องชาร์จไฟที่เป็น ยู เอส บี เอ นะครับ ทั้งรถเนี่ยมี ยู เอส บี ซี อยู่จุดเดียวคือที่ด้านหน้าที่เหลือจะเป็น ยู เอส บี เอ หมดเลย แล้วก็ไอช่องเก็บของเล็กๆตรงเนี้ย ไม่รู้เอาไว้ใส่อะไรนะครับ ใส่มือถือก็คงไม่ได้อะจมนะครับ ยังให้ในส่วนของที่เก็บของที่เป็นถุงทางด้านหลังเบาะทั้งสองฝั่งมานะครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ยก็จะถูกออกแบบมาแบบด้วยผิวสัมผัสที่ค่อนข้างนุ่มเนื้อจะเป็นหนังสังเคราะห์กับตัวผ้าเนี่ยสลับสลับกันนะครับ ไม่มีในส่วนของที่เท้าแขนและที่วางแก้วมาให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่จะเดินทางไกลแล้วแบบเป็นพวกชอบถือแก้วกาแฟเยอะๆแบบแบบทางบ้านผมเนี่ยอาจจะต้องแบบแย่งชิงกันหน่อย คือจริงๆมันก็มีแหละจะใช้คำว่าไม่มีก็ไม่ได้ แต่ว่าพื้นที่ของการเก็บเนี่ยมันจะอยู่ตรงข้างประตูนะครับ มันก็จะต้องสอดตรงนี้นิดนึงแล้วผมคิดว่ามันไม่สะดวกนะครับ แต่โอเคเข้าใจได้ด้วย body ของตัวรถจะให้มีแบบทุกอย่างวางตรงนี้เลยมันก็คงไม่ได้เลยแต่อันเนี้ยก็จะมองว่าโอเคเป็นจุดที่เอาไว้พิจารณานะครับ มีมือจับประตูมาให้ สาม จุด ยกเว้นของตรงฝั่งคนขับที่ไม่มีให้นะครับ อันนี้เนี่ยนั่งถามว่านั่งสบายไหม ยังไม่ได้ลองนั่งทางไกลนะ เพราะว่าปกติอยู่ที่เบาะคนขับนะครับ แต่ว่าถ้าดูจากสนามการรับน้ำหนักเนี่ยตัวเบาะหลังตรงส่วนที่เป็นผ้าตรงนี้นิ่มไปนิดนึงนะครับ ผมว่าถ้านั่งไกลๆเจอแรงของรถเจอแรงสั่นสะเทือนของตัวรถเข้ามาด้วยเนี่ยอาจจะแบบมีสถานสถานที่หลังบ้างนะครับ แต่ก็จะมีในส่วนของหมอนรองศีรษะ ซึ่งหมอนรองศีรษะเนี่ยไม่ค่อยดันหัวนะครับ ดูแบบเทเกินไปด้วยซ้ำคือถ้านั่งอย่างเงี้ยมันจะดูหงายไปนิดนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของดีไซน์ของตัวรถและการสรีระของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ มาต้องมาลองดูแหละว่าชอบหรือไม่ชอบนะครับ อีกจุดที่ผมดูแล้วโอเค คือมีในส่วนของ ไอโซฟิก มาให้ แล้วก็มีส่วนของเข็มขัดนิรภัยเนี่ยให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งนะครับ อันเนี้ยสำหรับห้องโดยสารตอนหลังนะ ไปดูตอนหน้ากันดีกว่า มาอยู่ที่ตอนหน้ารถกันบ้างนะครับ อย่างที่ผมบอกนะ การออกแบบของตัวรถที่ยกด้านหน้าขึ้นไปค่อนข้างสูงเนี่ยทำให้เราเนี่ยเข้าออกตัวรถด้านหน้าได้อย่างแบบสะดวกเลยง่ายเลยนะครับ headroom เหลือเยอะมาก ถ้าจำกันได้เมื่อกี้ตอนหลังผมบอกสัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ก็เหนื่อยละ แต่ถ้ามาตอนหน้าเนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบ สบายๆนะครับ เกินจากนั้นไปนิดนึงก็ยังขับรถคันนี้ได้นะครับ อย่าลืมว่ารถคันนี้ออกแบบมาเพื่อขายในตลาดยุโรปด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องเนี่ยถือว่าโอเคอยู่แล้วนะครับ ด้านหน้าของตัวรถเนี่ยถูกออกแบบมาแบบผมว่า ถ้าจุดที่ผมไม่ชอบก็คงจะเป็นสีนะครับ ผมว่ามันควรจะออกแบบให้มันเป็นสีโทนเข้มกว่านี้ แต่ว่าดีไซน์ของเขาจะออกแบบแบบเนี้ย ตัวห้องโดยสารจะเป็นสี two-tone นะครับ ก็จะตัดระหว่างสีเทาเข้มกับสีอ่อนที่เป็นสีขาวๆครีมๆเนี่ยนะครับ จุดที่มือสัมผัสได้เนี่ย เอ็ม จี จะใส่เป็นตัว Soft Touch มาให้เกือบหมดนะครับ ยกเว้นไอ้ส่วนของคอนโซลกลางที่แข็งเป็นก้อนมานะครับ คือผมว่าถ้าถามผมโดยส่วนตัวผมว่าเล่นสียังแบบดูแบบ contrast ไปนิดนึงนะครับ แต่เขาก็บอกว่าโอเคมันเป็นสีที่ลงตัวแหละ แล้วก็จุดที่ผมไม่ชอบทุกคนรู้กันดีอยู่ก็คือไอ้ห้องโดยสารข้างบนที่เป็นสีขาวๆครีมๆเนี่ยนะครับ ถ้าได้สีดำมาเนี่ยน่าจะแบบดูเคร่งขรึมแล้วก็ดูดุดันกว่านี้นะครับ ตัวเบาะเนี่ยจะเป็นดีไซน์เดียวกันกับที่มาจากด้านหลังเลยก็คือจะเป็นหนังสลับกับผ้า แล้วก็ตัวขอบจะเป็นหนังนะครับ ตัวกลางที่รองรับน้ำหนักจะเป็นผ้านะครับ จุดก็คือเนี่ยใช้มารถคันนี้ใช้มาไม่นานผมเริ่มเห็นรอยบนเบาะละนะครับ อาจจะต้องไปดูเรื่องของความทนทานในการใช้งานแต่อันเนี้ย รอลูกค้าเป็นคนตัดสินนะผม ตอบไม่ได้นะครับ อื่นๆนะครับในรถคันนี้นะครับตำแหน่งการนั่งของตัวเบาะเนี่ยสามารถปรับขึ้นปรับลงได้ แล้วก็สามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกพับเอนได้แต่ทุกอย่างทำด้วยระบบมือนะครับ ยังไม่ได้เป็นไฟฟ้านะ เป็นมือหมดเลย ก็โอเคนะครับ กับราคารถเท่านี้นะครับ หน้าจอกลางนะครับขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วนะครับรองรับการเชื่อมต่อทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อันเนี้ยแล้วก็จะมีพวกฟังก์ชันต่างๆที่ควบคุมระบบต่างๆของตัวรถเนี่ยจะควบคุมผ่านหน้าจอกลางทั้งหมด อันนี้ซึ่งเป็นแบบเอกลักษณ์ของ เอ็ม จี เลยหาฟังก์ชันอะไรไม่เจอเนี่ยคิดถึงหน้าจอกลางไว้ก่อน ซึ่งจริงๆก็คือตัวกราฟิกที่ออกแบบมานี้นะครับก็ทำให้มันใช้งานได้ง่ายขึ้นหาจุดหาของอะไรต่างๆเนี่ยง่ายขึ้นละ ยกเว้นในส่วนที่ผมรู้สึกว่ายากก็คือในส่วนของการควบคุมแอร์นะครับที่เราจะต้องแบบปรับอุณหภูมิทำนู่นทำนี่บนหน้าจอตัวนี้เนี่ยก็อาจจะต้องแบบจิ้มจิ้มหน่อยคลำๆหน่อยนะครับขณะที่หน้าจอแสดงผลขนาด เจ็ด นิ้วเนี่ยซึ่งแสดงผลข้อมูลการขับขี่แล้วก็ฟังก์ชันระบบต่างๆในตัวรถเนี่ยก็สามารถควบคุมได้ด้วยจอยสติ๊กที่อยู่บนพวงมาลัยนะอันนี้เนี่ยเฮ้ยชอบนะครับไม่ต้องมี Heads Up Display เลยขอแค่เนี่ยให้เราไม่ต้องแบบเหลือบตาไปตรงกลางรถตลอดเวลาผมยังชอบระบบประมาณอย่างนี้อยู่นะครับมีอะไรอีกมี Wireless Charger มาให้นะครับซึ่งไม่ได้ชาร์จเร็วมากนะครับแต่ว่าเอาไว้ใช้งานแบบฉุกเฉินได้แล้วก็มีในส่วนของ ยู เอส บี เอ มาให้หนึ่งตำแหน่งที่ผมบอกพร้อม ยู เอส บี ซี ที่เป็นคู่กันนะครับ ตัวแผงของตัวเกียร์เนี่ยหลายคนบอกว่าหน้าตาคุ้นเคยจังเลยทำไมมันเหมือนพวกแบบกลุ่มรถไฟฟ้าของเขานะครับเกียร์ที่อยู่ในเจ้า เอ็ม จี สาม คันนี้นะครับจะเป็นเกียร์ที่ถอดแบบมาจากเกียร์ของรถไฟฟ้าเพื่อให้ feeling ในการขับขี่ที่เหมือนรถไฟฟ้ามากขึ้นนะแล้วก็ให้ในส่วนของเบรกมือนะครับพร้อมระบบออโต้โฮมาให้พร้อมสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้สามโหมดด้วยปุ่มโหมดนะครับอื่นๆของการออกแบบโดยสารภายในเนี่ยผมว่าจริงๆแล้วมันก็พยายามเน้นในเรื่องของความ กว้างออกนะครับแล้วก็ให้พื้นที่ของเข่าเนี่ยค่อนข้างเยอะมีการเก็บในส่วนของเบาะเก็บของอะไรเนี่ยที่ค่อนข้างดีตัวพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยที่ตัดบนตัดล่างนะครับทำให้เราเนี่ยเข้าออกจากรถได้ง่ายขึ้นไปอีกแต่ว่ามันก็อาจจะมีมุมนิดนึงที่มันบังหน้าจอนะอันนี้ซึ่งผมว่าปรับต้องปรับตำแหน่งดีๆนะครับตัวที่อาจจะต้องติเลยก็คือ เห็นไหมครับปรับได้แค่สองตำแหน่งดึงเข้าดึงออกไม่ได้นะครับแล้วการ set up ของเจ้าพวงมาลัยอันนี้เนี่ยมันออกมาค่อนข้างเยอะมันยื่นออกมาชนเราค่อนข้างเยอะเข้าใจแหละว่าอยากจะให้แบบมันแบบจับง่ายๆขับง่ายๆแต่ว่าบางที position ของการนั่งของเราเนี่ยสรีระแต่ละคนไม่เท่ากันจริงถ้าได้แบบปรับเข้าออกด้วยเนี่ยผมว่า perfect ลงตัวเลยแล้วก็เข็มขัดนิรภัยก็เลื่อนไม่ได้เช่นกันนะครับเป็นเข็มขัดนิรภัยแบบ fix นะอื่นๆก็ไม่ได้ติอะไรเยอะอะก็เป็นรถที่น่าใช้งานฟังก์ชันครบครันดีอยู่แอร์เย็นนะครับอ้ออีกจุดก็คือถ้าเกิดคุณซื้อรถคันนี้ไปพอพูดถึงแอร์แล้วนึกได้เลยว่า ติดฟิล์มที่กันร้อนได้ดีๆด้วยนะครับเพราะรถคันนี้กระจกรอบคันใหญ่มากแล้วพอเจอแดดแรงๆร้อนนะครับร้อนมากๆเลยเมื่อวานผมขับกลางวันไปต่างจังหวัดมาคือรู้สึกเลยว่าแบบเกรียมเกรียมเลยนะครับแล้วก็มันไม่ได้มีระบบที่แบบสามารถสตาร์ทรถไว้ก่อนได้อะไรประมาณนี้เพราะว่ารถคันนี้ไม่มี iSmart นะครับพอตัดระบบพวกนี้เข้าไปเนี่ยก็ รับไปเต็มๆสำหรับผู้ที่จะใช้งานนะครับเวลาจะใช้ก็วิ่งเข้ารถแล้วสตาร์ทเปิดแอร์แรงๆเอาก็แล้วกันนะครับ และนี่คือหนึ่งในความภาคภูมิใจของ เอ็ม จี นะครับที่มีการพัฒนาเครื่องยนต์ไฮบริดตัวนี้มาได้อย่างน่าใช้งานมากขึ้นนะครับพวกเขาเนี่ยนำเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับมาผสมผสานกับมอเตอร์ สอง ตัว ซึ่งเป็นมอเตอร์ หนึ่ง ตัวแล้วก็ generator หนึ่ง ตัวนะครับเลือกใช้แบตเตอรี่ขนาด หนึ่งจุดแปดสาม กิโลวัตต์อาวและส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบ สาม speed ซึ่งเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบไฟฟ้านะครับซึ่งใช้ในรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ทำให้เครื่องยนต์ไฮบริดโมเดลตัวนี้นะครับเรียกกำลังสูงสุดเนี่ยได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้านะครับพร้อมแรงบิดสูงสุดนะครับ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้าเนี่ย best in class แน่นอนนะครับส่วน สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรเนี่ยก็เกือบเกือบจะ best in class แพ้คู่แข่งที่เป็นตัวท็อปเนี่ยไปแค่แบบนิดเดียวเอง สาม นิวตันเมตรนะครับซึ่ง เอ็ม จี นะครับบอกว่ารถยนต์คันนี้นะครับให้การตอบสนองต่อการขับขี่ที่ยอดเยี่ยมมากๆด้วยไฮบริดโหมดแบบ Parallel และ Series ที่จะสลับกันทำงานในช่วงเวลาที่เหมาะสมของตัวรถเองและยังมาพร้อมอัตราเร่งที่ดีให้อัตราการประหยัดน้ำมันที่ยอดเยี่ยมเหนือกว่าคู่แข่งในคลาสจะดีงามขนาดไหนน่าใช้งานเพียงใดไปลองขับกันดีกว่าครับได้เวลาลองขับกันอย่างเป็นทางการนะครับต้องบอกว่า เอ็ม จี เองเนี่ยค่อนข้างจะภาคภูมิใจกับรถคันนี้มากเลยนะนอกจากเจ้าแรงม้าแรงบิดที่เขาประเมินว่าแบบมากกว่าคู่แข่งอย่างมหาศาลแล้วเนี่ยนะครับอีกจุดที่เขามั่นใจมากก็คือเรื่องของอัตราเร่งของรถคันนี้นะครับรถคันนี้ให้อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยนะครับอยู่ที่แปดวินาทีนะเร็วสุดเร็วเหนือใครแน่นอนแล้วก็ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยห้าวินาทีเท่านั้นเองนะครับซึ่งมันอย่างที่ผมบอกอ่ะมันส่งผลดีในเรื่องของการขับขี่จริงๆเพราะว่าอย่างเวลาเราเร่งแซงหรือเราแบบต้องการแบบ ใช้ถนนเปลี่ยนเลนอะไรแบบเร่งด่วนบนท้องถนนเนี่ยมันใช้งานได้ค่อนข้างดีกว่าคนอื่นเยอะเลยนะครับ แล้วก็ top speed ของรถเนี่ยทำได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เนื่องจากตัวรถเนี่ย เอ็ม จี คุยว่าประหยัดน้ำมันมาก อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ถังน้ำมัน สามสิบหก ลิตรเนี่ยนะครับ ก็เลยวิ่งได้เนี่ย เจ็ดร้อย โลต่อถังแน่นอน อันนี้ประเมินจากที่ผมขับนะครับ เจ็ดร้อย คือเขาไปลองขับกันมาก่อนนะเนี่ยเขาก็บอกว่าวิ่งกันได้แบบมากกว่านั้นนะ แปดร้อย แต่ผมว่าใช้ชีวิตแบบมนุษย์ปกติเนี่ย ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ เจ็ด หก เจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง เจ็ดร้อย แล้วเติมเนี่ยได้แน่ๆ ซึ่งถามว่ามันโอเคไหม เฮ้ยโอเคนะ สามสิบหก ลิตรนะครับ ก็เติมพันกว่าบาทนิดๆ ก็วิ่งได้ขนาดนี้เอ้ยได้เลยสำหรับอัตราการสิ้นเปลืองอัตราการประหยัดน้ำมันของรถคันนี้นะครับ เรื่องของการตอบสนองการขับขี่เนี่ยถือว่าดีมากเลยเป็น เอ็ม จี ที่ขับสนุกมาก ไอการที่พูดว่าเป็น feeling การขับขี่แบบรถไฟฟ้าเนี่ยไม่เกินจริง และการที่มีเกียร์ให้ถึง สาม step เนี่ยนะครับ ก็ทำให้ตัวรถเนี่ยมีลูกเล่นกับการขับขี่เนี่ยที่ดีมากขึ้นนะครับ ช่วงล่างเนี่ยอาจจะมีอาการตึงตังบ้างเล็กน้อย แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะยางนะ ถ้าเปลี่ยนยางเนี่ยน่าจะช่วยได้เยอะเลยสำหรับตัวนี้เนี่ย ถ้าเวลาเราวิ่งผ่านถนนที่เป็นขรุขระขรุขระเนี่ยเห็นไหมจะได้ยินเสียงแบบเสียงของถนนเนี่ยแทรกเข้ามาเลยนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นก็ต้องบอกว่ามันเป็น character ของรถเล็กนะนุ่มกว่านี้ก็คงยากแต่ว่าถ้าช่วยได้คือเปลี่ยนยางเลยนะครับ เปลี่ยนยางไปเลยเนี่ยช่วยได้แน่นอน ในส่วนของการขับขี่เนี่ยผมผมลองทำความเร็วอยู่บางเป็นช่วงนะ ก็ถ้าเกิดปกติเราขับกันก็อยู่ประมาณแบบร้อย ร้อยยี่สิบเนอะก็จะมีบางช่วงที่แบบเราลองเล่นดูก็เล่นความเร็วไปเรื่อยๆไปจนแบบเหนือที่กฎหมายกำหนดนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามเหมือนเดิมนะ แต่จะบอกว่าตัวรถเนี่ยเอาอยู่นะ แล้วก็ช่วงล่างที่ความเร็วสูงเนี่ยโอเคเลย พวงมาลัยเนี่ยถ้าขับที่ความเร็วปกติความเร็วช้าเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าพวงมาลัยมันหนักไปนิดนึง แต่ถ้าเกิดแบบไปที่ความเร็วแบบกลางค่อนข้างสูงเนี่ยพวงมาลัยจะมีน้ำหนักที่กระชับมือมากขึ้นนะครับ ก็คือทำให้ขับสนุกมากขึ้น แต่ว่ายังไงก็ต้องระวังเรื่องเรื่องเรื่องความช่วงล่างของเขานิดนึงอยู่ดีนะครับ ถ้าจะซื้อแนะนำเลยก็คือ พอใช้ยางไปถึงจุดหนึ่งหมดอายุเปลี่ยนยางเลือกยางดีๆ ไปเลยนะครับ ช่วยได้เยอะมากๆนะครับ ความสะดวกสบายในการใช้งานในตัวรถเนี่ยผมยังยังยังชอบที่มันยังมีไอ้ปุ่มที่เป็นปุ่มใต้หน้าจอกลางเนี่ยอยู่นะ มันทำให้เราเนี่ยสามารถเลือกฟังก์ชันบางอย่างขึ้นมาใช้งานได้ง่ายขึ้น เช่นอยู่ใน Android Auto เนี่ยสามารถกดปุ่ม Home เนี่ยเพื่อไปเลือกใช้งานฟังก์ชันของตัวรถได้เลย แต่ว่าอย่างที่บอกมันก็เอาหลายๆอย่างไปฝังไว้ในหน้าจอมากเกินไป อย่างเช่นเรื่องของแอร์ที่แบบขนาดแค่ปุ่มเพิ่มแรงลมกับปุ่มปรับลดอุณหภูมิเนี่ยมาอยู่บนหน้าจอแล้วบางทีเรากดเนี่ยมันก็กดไม่โดนนะครับ มันก็ทำให้แบบบางทีก็แบบใช้เวลานิดนึงในการที่เราจะต้องแบบกดนู่นกดนี่นะครับ เอ็ม จี เนี่ยติดตั้งระบบ ที พี เอ็ม เอส นะครับไทยตัววัดแรงลมยางเนี่ยนะครับ มาให้ในรถคันนี้นะครับ เป็นรุ่นแรกของคลาสนี้เลยที่มีตัวระบบตัวนี้อยู่นะครับ ที พี เอ็ม เอส นะ ซึ่งทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานรถคันนี้ได้โอเคขึ้นไปอีก แต่ผมแอบตกใจนิดนึงก็คือลมยางรถคันนี้เติม สามสิบเจ็ด ตามที่สเปคกำหนดนะ เดี๋ยวจะไปลองดูว่าเติม สามสิบเจ็ด จริงๆ แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยในส่วนของเรื่องของระบบอื่นๆที่ เอ็ม จี ให้มาในตัวรถเนี่ยระบบความปลอดภัยก็เป็นสิ่งที่เขาค่อนข้างจะเน้นมากเลยนะครับ โดยตัวรถคันนี้นะครับ แม้จะเป็น Eco Car ขนาดเล็กนะ ที่มีราคาจำหน่ายถูกมากไม่ถึง หกแสน บาทในรุ่นท็อปนี่นะครับ ที่ขับอยู่คือรุ่น X นะรุ่นท็อปนะอ่าแต่ว่าให้ให้เรื่องเรื่องของระบบต่างๆเนี่ยมาค่อนข้างดีเลย มีระบบการคืนพลังงานหรือ KERS นะครับมาให้ สาม ระดับนะครับ ให้ในส่วนของระบบช่วยเหลือการขับขี่มามากมาย ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมการทรงตัวนะ มี เอ ดี เอ เอส มาให้ หก ระบบนะครับ ก็จะมีในส่วนของระบบเตือนชนด้านหน้า ระบบช่วยเบรก ให้ Adaptive Cruise Control มาให้นะครับ ที่แบบลงไปถึงศูนย์เลย มีตัว Traffic Jam Alert มาให้ แล้วก็มีส่วนในส่วนของระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนนะครับ ซึ่งมีตั้งแต่ เตือนธรรมดาอ่าเตือนอ่าควบคุมรถให้อยู่ในเลน แล้วก็ตัวระบบควบคุมรถให้อยู่กลางเลนแบบฉุกเฉินนะ เรียกว่าให้มาเต็มๆเลยเพียงพอต่อการใช้งานโอเค มันอาจจะไม่ได้มีแบบโอ้เยอะมาก สิบเจ็ด สิบแปด ระบบแบบที่ตัวรุ่นพี่อย่างพวก เอ็ม จี โฟร์ มีนะ แต่ว่าที่ให้มาก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับ แล้วถ้าคุณยอมจ่ายเงินแพงขึ้นอีกนิดนึงเพื่อซื้อตัวท็อปนะครับ คุณก็จะได้อุปกรณ์ตัวนี้ผมน่าสนใจมากเลยก็คือกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะ ซึ่งในตัวของ เอ็ม จี สาม เนี่ยนะครับ ให้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาแบบความละเอียดสูงด้วย คือให้ความละเอียด หนึ่ง ล้านพิกเซลมานะครับ คมชัด แล้วก็สามารถปรับโหมดการดูเนี่ยได้หลากหลายรูปแบบ คือจะดูหน้าหลังซ้ายขวาเนี่ยสามารถกดดูได้เลยนะ อันเนี้ยถือเป็นออปชันอีกตัวหนึ่งที่ดีอะนะครับ แล้วก็จะแนะนำให้ทุกคนว่าซื้อตัวท็อปไปเถอะนะครับ พอได้ออปชันตัวนี้เพิ่มขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับ จุดที่ผมบอกว่าผมอาจจะ หงุดหงิดนิดหน่อยก็แล้วกันนะครับ กับรถคันนี้ก็คือการเก็บเสียงของรถนะ มันแบบ ตึงตังไปนิดนึงอะนะครับ ทั้งช่วงล่างทั้งเสียงลมปะทะนะ อันนี้เนี่ยไม่แน่ใจจริงๆว่ามันจะมีวิธีแบบปรับลดปรับทอนตรงนี้ยังไง แต่ว่าอันนี้โอเคจริงๆ น่าจะให้ถ้าให้กระจกบานหน้าแบบ กันลดเสียงมาเนี่ยจบเลย แล้วก็เปลี่ยนยางดีๆ จบเลยนะครับสำหรับรถคันนี้ครับ ชอบกันไหมครับสำหรับเจ้า เอ็ม จี สาม Hybrid Plus คันนี้นะครับ เอาโดยส่วนตัวของผมแล้วกันนะ ผมถือว่าเป็นรถยนต์ เอ็ม จี อีกหนึ่งรุ่นที่ผมขับแล้วผมชอบนะครับ อาจจะไม่ได้ชอบทั้งหมด แต่ว่าจุดที่ชอบมีมากกว่าจุดที่ไม่ชอบแน่นอนนะครับ สมรรถนะของตัวรถเนี่ยค่อนข้างดีให้อัตราการเร่งแซงที่ถือว่าจี๊ดจ๊าดเลย เอาเป็นว่าถ้าคุณแบบอยากจะเร่งแซงในภาวะฉุกเฉินบนถนนเนี่ยรถคันนี้ช่วยคุณได้แน่นอนนะครับ ให้อัตราการประหยัดน้ำมันในระดับที่ผมถือว่าโอเคยอมรับได้ อาจจะไม่ได้ทำได้ถึง ยี่สิบหก จริงๆ อย่างที่เขาเคลมนะ แต่ว่าถ้าสักประมาณแบบ ยี่สิบ เนี่ยผมถือว่าทุกคนทำได้แน่นอนนะครับสำหรับการขับขี่แบบปกติไม่ได้ extreme มากนะครับ นอกจากเนี้ยในส่วนของความสะดวกสบายในตัวรถเนี่ยก็ให้มาเยอะเหมือนกัน จุดที่ไม่ชอบจริงๆ ก็คือเรื่องของการเก็บเสียงนะครับ ยางเก็บเสียงไม่ดีเนี่ยยังสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนไปเลือกยางที่แบบเก็บเสียงดีกว่านี้ได้ แต่ว่าการเก็บเสียงในภาพรวมของตัวรถที่ผมบอกเนี่ยพอมันเป็นกระจกบานใหญ่ เป็นเรื่องของดีไซน์การออกแบบตัวรถที่แบบว่าเน้นในเรื่องของสัดส่วนทรวดทรงมากเป็นพิเศษเนี่ยมันก็จะรับเสียงมากขึ้นแทนเองนะครับ ไม่แน่ใจว่าใส่อะไรเสริมเข้าไปได้นะ อาจจะแบบติดฟิล์มให้หนาๆหน่อยหรืออะไรเงี้ยไม่แน่ใจว่าช่วยได้เปล่าฟิล์มเดี๋ยวนี้มันจะมีฟิล์มที่แบบช่วยกันเสียงได้นิดนึงนะครับ อันเนี้ยอาจจะต้องพิจารณานะ แล้วก็เสียงลมปะทะที่แบบยังค่อนข้างรุนแรงอยู่นะครับ จุดอื่นๆถามว่าไม่ชอบอะไร ไม่ชอบโทนสีภายในห้องโดยสารที่ผมบ่นนะ ผมเป็นคนชอบรถที่แบบ สีเข้มๆขรึมๆเนี่ยอันนี้ความชอบส่วนตัวนะครับ แล้วก็ห้องโดยสารตอนท้ายเนี่ยคนที่ตัวสูงมากๆจะนั่งไม่ได้นะครับ จุดอื่นๆ ถือว่าผมถือว่าลงตัวเลยเป็นรถที่ปรุงแต่งมาอย่างกลมกล่อม แล้วก็น่าใช้งานละนะครับสำหรับเจ้า MG3 Hybrid Plus คันนี้ครับ แล้วคุณล่ะครับชอบหรือไม่ชอบรถคันนี้ครับ บางคนบอกว่าแค่ดูทรวดทรงภายนอกก็รู้สึกว่าแบบรถมันน่าใช้งานแล้วนะครับ ไปลองดูกันได้ไปลองขับไปที่โชว์รูมนะ แล้วอยากรู้อะไรเพิ่มเติมหรืออยากถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวรถเนี่ยมาคุยกันนะครับ วันนี้ก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ Move twenty-four BanGkoK กับ MG3 Hybrid Plus คันนี้นะครับ ฝากติดตามพวกเราทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าเป็น Facebook Fanpage นะครับ YouTube Channel และ TikTok Channel นะครับ อยากให้เราทำอะไรทักมาบอกได้นะ วันนี้ต้องไปกันแล้วครับ สวัสดีครับ